สอนวิธีทำหอยทากจากลวดกำมะหยี่แบบง่ายๆนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลย อุปกรณ์ของเราก็จะมีลวดกำมะหยี่4เส้นนะคะ 4และ2เส้นแบบนี้ เส้นแรกเราจะพับครึ่งแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นตรงปลายนะคะ ดัดขึ้นดัดลงแบบนี้นะคะ นี่ดัดขึ้นแล้วก็ดัดลงนะคะ เป็นเหมือนรูปตัว M นะคะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็พับนะคะ ลวดกำมะหยี่ของเราขึ้นไปแบบนี้นะคะ ให้มีส่วนที่โผล่ออกมาข้างบนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จากนั้นเอาอีกเส้นหนึ่งนะคะ มาวางแบบนี้แล้วก็พันได้เลยค่ะ เราก็จะพันนะคะไปเรื่อยๆนะคะ จนสุดนะคะ ส่วนลวดกำมะหยี่ที่เหลือเราก็ตัดทิ้งได้เลยค่ะ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็จะม้วนนะคะ เป็นก้นหอยนะคะ นี่จะเป็นหนวดนะคะของหอยทากของเรานะคะ ก็จะออกมาในลักษณะประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะใช้ไฟแช็กนะคะ ลนนะคะ นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เอาออกให้เหลือแต่ลวดด้านในนะคะ ทำแบบนี้เลยค่ะ ลนแบบนี้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ วางไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำลวดกำมะหยี่นะคะ ที่เหลือนะคะ มาม้วนเป็นก้นหอยแบบนี้ค่ะ ม้วนทั้งสองเส้นนะคะ ให้เหมือนกันนะคะ หลังจากได้ทั้งสองเส้นแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ติดกาวนะคะ แล้วก็เอาสองเส้นนะคะ ที่เราม้วนเนี่ย เอามาแปะด้วยกันแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ทากาวนะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วนำไปแปะกับส่วนแรกที่เราทำเอาไว้นะคะ นี่ค่ะ แปะแบบนี้เลยค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็ได้นี่ค่ะ หอยทากน่ารักน่ารักจากลวดกำมะหยี่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เป็นไอเดียไปทำตามกันได้นะคะ